จังหวัดกำแพงเพชรส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับจังหวัดนครสวรรค์ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยนายชาทิพย์ รุจนาเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานนำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประชาชน ร่วมประกอบพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้จังหวัดนครสวรรค์ ในการนำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์จำนวน 72 คันธง เคลื่อนขบวนออกจากบริเวณพิธีหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร ไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข 1 สายกำแพงเพชรนครสวรรค์ ตามเส้นทางที่กำหนดยังอำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ระยะทาง 70 กิโลเมตร โดยมีประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมให้กำลังใจและร่วมกิจกรรมตลอดระยะทางที่ขบวนเคลื่อนผ่าน ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสำคัญดังกล่าว โดยมีจุดหมายของขบวนอยู่ที่บริเวณพิธี ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ อันเปรียบดั่งสัญลักษณ์แห่งการหลอมรวมดวงใจ เพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อดำเนินกิจกรรมเป็นจังหวัดถัดไปค่ะ